เบียร์แล้วเขาจะบอกว่าอะไรนะ
อ๋อ เคยดูอยู่
เออ
เออชอบดู
พระอะไรนะ
เออ
ไม่เขาเทเบียร์แล้วเขาพูดอะไร
ลำไยอะไรเนาะ
เออน้ำลำไยอืม
อ๋อ น้ำมันใหญ่ใช่ โหลเช็ค เช็ค one two ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ ในวันที่ฝนตก อันนี้เนื้อย่างนะครับ อันนี้หมูย่าง
เดี๋ยวชิม
<laughs> ส้มตำ ส้มตำใส่สตอด้วยนะครับ
มันไม่รู้ต้องเผ็ดเปรี้ยว
นี่ครับ มาเด้อผู้ใดจะมากิน
ใช่ไหม
หมูก็ยังมีอยู่นะครับ
ใช่ มันได้กลิ่นมะนาวมันก็เลย มะนาวป่ะ
ยายเค็ม
เมนูวัน
พอยังหรือว่า
ฝนตกครับวันนี้
เค็มอยู่
ข้าวว่าอร่อยนะแต่เดี๋ยวถามเขาเขาข้าวให้เขาเขาเค็ม
มามา
ใส่ถ้วยนี้
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
เมื่อกี้ใส่หมูยอ
อันนี้น้ำจิ้มแจ่วขมครับ
จานหรือใส่จานป่ะ
เดี๋ยววันวันหน้าเดี๋ยวจะทำ
เอาจานป้าใส่ห้า
จานข้าวจะใส่
วิธีทำให้ดูนะครับว่าต้องใส่อะไรมั่ง
ใส่นั่น
สูตรของหนุ่มสุรินทร์เองครับ
ยังไม่
อันนี้อะไร
ตำ
ส้มตำเด็ก
ตำไม่พริก
โอ้โห อันนี้ส้มตำเด็ก
ไม่ใส่พริก
นู่นนู่นไปถ่ายเตานู่น
มาเด้อกินตาม
อ่า
เตาแบบนี้
มามามา อันนี้หมูย่างครับ
ได้แล้วเหรอ
ทำเด็กเด็ก
ใส่ถ้วยเหรอพอ
เนี่ย
ไม่รู้อร่อยเปล่าตำเออ
มาแสบเหมือนกันนะครับ
มันได้กลิ่นมะนาวชัด
นะอร่อยหอม
ใส่มะนาวไหนของป้าดาว
เนี่ย
มะนาวปลาดาวมัน
อ๋อ
มะนาวมันหอมหอมไปลอง
หอมอ่ะ มัน
อ๋อ
กินดิ
ได้กลิ่นมะนาว
อืม อืม
แต่มันไม่ได้เปรี้ยวโดดนะมันแบบได้กลิ่น
มันหอมมะนาว
อืมมันก็
อืมมะนาวมันหอมมาก อืม แบบสุดยาง
อืมอร่อยเหมือนกันนะไม่เผ็ดเนาะ
แบบสุดยาง เนาะหอมเลย
นี่ครับ
อืมเขาก็น่าจะชอบแบบนี้แหละ
ส้มตำใส่หมูยอแล้วก็สตอ
มันแล้วแต่
ที่เฝ้า
อ่ะ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้
กินไม่ได้นะเบื่อบอกส้มตำ
ได้นะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ไอก่อนมีตำเด็ก